เอาเลยกว่า นักเรียนเคารพ ส
สวัส
วัสดีค่ะคุณครู
ดี ค่ะ นั่งลงค่ะ ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ดีใจจังเลยวันนี้ นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เดี๋ยว ครูก็ต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวมยุรีแสงน่วมนะคะ หรือชื่อเล่นเรียกครูว่าครูตาดำก็ได้นะคะ ก่อนที่ นี่ครูก็แนะนำตัวเองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องแนะนำครูนะคะ ก็คือ 1 ชื่อแล้วก็นามสกุลของนักเรียนนะคะ แล้วก็ 2 สิ่งที่นักเรียนคาดหวังอนาคตว่านักเรียนอยากเป็นอะไรนะคะ เอาคนแรกก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพุทธนาถคุณพิรักษ์อนาคตหนูอยากเป็นคุณครู
ทำไม ทำไมหนูอยากเป็นครูคะ เพราะอะไรหนูถึงอยากเป็นครู เพราะอะไรหนูอยากเป็นครูไม่เป็นไรค่ะนั่งลงค่ะค่ะ เชิญค่ะคนที่สอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิกาสงครามชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าค่ะ อนาคตของหนูอยากเป็น
อยากเป็นอะไรคะ
ชาวนา
เจ้านาทำไมหนูอยากเป็นเจ้านาคะ
เพราะว่าครอบครัวของหนูเป็นชาวนา
ค่ะเพราะว่าก็ตัวดีจังค่ะ เอา ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ เด็กชายกฤษณะคุณจุงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
เจเจ
เจเจค่ะ น้องเจเจอยากเป็นอะไรคะอนาคต ครูทำไมน้องเจอยากเป็นครูคะ ทำไมน้องเจเจอยากเป็นครู จะได้สอนคนอื่นเหรอคะ ค่ะโอเค เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมีชายชื่อเล่นชื่อ
พูดจาช้าชัดๆค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมุธิดาแก้วนพรัตน์ชื่อเล่นชื่อสาวค่ะ
สาวน้องสาวอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นครูทำไมน้องสาวอยากเป็นครู ยิ้ม อยากเป็นคุณครูมันจะได้ยิ้มเหรอคะ นั่งลงค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ แนะนำตัวเองแล้วก็บอกชื่อตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายก้องศักดิ์
เอาใหม่ค่ะ ดีๆค่ะ สวยๆ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายก้องศักดิ์เสสง่า
ชื่อเล่น
ฟิว
แล้วก็น้องฟีอยากเป็นอะไร คุณครูทำไมน้องฟีอยากเป็นคุณครู ทำไมน้องฟีอยากเป็นคุณครู จะได้สอนคนอื่นครับโอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงกนิกากุลพิลาชื่อเล่นชื่อน้ำอยากเป็นคุณครูค่ะ
ทำไมน้องน้ำอยากเป็นคุณครูคะ เพราะอะไรถึงอยากเป็นคุณครู
และสอนคนอื่น
สอนคนอื่นค่ะ
อะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย
ยกมือทำไมคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอเล็กจันทรังสี ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์ครับ
น้องเอ็กอยากเป็นอะไรครับ
คุณครู
คุณครูครับทำไมน้องเอ็กอยากเป็นคุณครู
ได้สอนเด็กให้เป็นคนดี
ครับได้ครับ ครับ
ชอบมาก
ทุกคนก็ได้นำตัวเองกันไปแล้วนะคะ ก่อนที่ครูจะก้าวบทเรียน เดี๋ยวเรามาทด